สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผม Joyous TV นะครับในวันนี้เราจะมาเล่น Anime Defender อี พี ที่ ยี่สิบเก้า มั้งผมจะไม่ผิดนะก็ใน อี พี นะครับเราก็จะมา ก็เป็นการครบฉลองครบรอบสี่เดือนนะครับผมเราก็ได้ secret ตัวที่สี่นะครับผมก็คือ ผมผมกดเคมแล้วนะฮะตัวนี้อ่ะสังเกตตรง limited ได้นะ วันนี้นะครับยี่สิบสองนะครับผม เมื่อสองนาทีที่แล้ว อืม โอเคตอนนี้ก็เอาเบลแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองตัวมันกันเลยดีกว่าซึ่งมันเป็นธาตุไฟเหรอใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวขอดูก่อนมี passive หรือเปล่า อืม burn อีกแล้วไอ้ อุ้ยแอบโกงมี curse effect ด้วย ก็เป็นธาตุไฟใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นตาม quest แล้วกันนะผมเอา เป็นตัวของ มูพเน็ตแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเราไม่มีตัวสายฟ้าเลยมั้งมีน้อยมากๆนะ โอเคฮะก็เดี๋ยวเราอยู่ในแอปที่เราละเดี๋ยวขออนุญาต ฟาร์มเงินแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวผมตัดกลับมาอีกทีนึงที่เราอัพตัวบัจจิตัดเลยแล้วกันนะ โอเคตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เราจะ เปิดกดผิด เราจะต้องเปิด skill แล้วก็ขายตัวนี้ทิ้งแล้วละ มา เป็นตัววาง วาง โอเค โอ้โหแพ้ธาตุด้วยตายหาแล้วกูเอ้ย เป็นเป็นการปล่อยลูกแต่ว่าที่รู้คือน่าจะหลุดแน่นอนนะแบบนี้ แพ้ธาตุเนี่ย ซอสอะไรสักอย่างอ๋อใช้ดาบใช่ไหม เดี๋ยวเราลองอัพดูก่อนนะผมเป็นตัวอีเวนต์ของคริสต์มาสนะอันนี้เป็น Battle Pass โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวดูก่อนว่ามาได้กี่ตัวนะครับคิดว่าสามนะผมว่า ไม่นานเฮ้ยสี่ว่ะ โอเคสี่ตัวนะครับ ถ้าไม่เหมือนเมดิโอดัสจัดๆแต่คิดว่าไม่น่าใช่นะ อาจจะเป็นตัวอื่น Demon Slash เนี่ย เฮ้ยมิชา full counter อุ้ยวงใหญ่ นี่ตูม อากะ โหท่าแม่งสุดยอดจัดแต่มัน ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนว่ะมันตันแล้วเนี่ย เออ ปั๊บอยู่ไกลปะอุ้ยหลุดระยะด้วย เออกว่านี้แหละ รวย โอเคฮะก็มาดูว่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ตัวไฟแล้วกูมีไฟกี่ตัวแล้วเนี่ย คือมีสองตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวจากตัวสองตัวหนึ่ง แล้วก็มีนี่อีกตัวหนึ่งโอ้โห เพียบๆเลย สี่ตัวแล้วเนี่ย ธาตุอื่นไม่มีเลย แต่ว่า passive มันอะก็โอเคนะ เห็นไหมมันมันเหมือนแอสตาผสมพวก เนี่ยพวกติดไฟเนี่ย ก็แอบแอบแอบดีนะผมว่า passive ดี ก็ไปเอาพวกสปิริตไฟแล้วก็ ส่วนเรื่อง buff ก็ Requiem ไม่ก็ เออไม่รู้เหมือนกันจะอะไร Warlord ก็ได้แบบบวก damage ก็พอละแบบแค่นั้นแหละ แล้วก็ไปอัพ skill ทีเน้นแบบพวกเผาเอาอะไรเงี้ย damage over time อะไรเงี้ยเน้นพวกนั้นเอานะฮะ ตัวนี้ผมวางแผนได้อย่างง่ายๆเลย ชิวๆระวังได้สี่ตัวด้วย อืม โอเคลองดู ก็วางไปก็ไม่ได้อะไรทุกคน แถมเบาด้วย เสียเงินหมดละ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคนะผมตัวที่สี่ อืม ใครเทียบอ่ะดูดูก่อนเผาเผาแบบ สิบห้าวิสิบ ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ห้าวิอันนี้ เราเทียบกับตัวอื่นๆใช่ไหมสมมติผมเทียบกับตัวนี้นะผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ ห้าวิห้าห้าเปอร์เซ็นต์ห้าวิ อันนี้กินละ อันนี้ไม่ได้อีโวนะนี่อีโวไปแล้วสองรอบ สิบห้าสี่วิอันนี้ก็กินใช่ไหม เออแม่งแดกขาเลยตัวเนี้ย แดกไปแล้ว เออแล้วทางแล้วยังมีแบบ ต้นตีแรงอีกอะไรเงี้ยแล้วตีแบบไฮไฮบริดอ่ะคือตีได้ทั้งพื้นทั้งอากาศอะไรเงี้ย เก่งโอ้โห เดี๋ยวเราดูก่อนว่าของ อี โว เนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะผม จะได้เอาพวกของมาฟาร์ม มาอัปเกรดตัวละครอะไรเงี้ย อุ๊ย โอ้ย ตอนนี้ก็ได้ไปสักพักหนึ่งนะครับผม ดู damage แป๊บหนึ่งนะฮะหกจุดห้า อืมได้อยู่ แม่งเหมือนเมเรลดัสมากเลยทุกคนไอ้ท่าเนี่ยแต่ละท่าเนี่ย ใน All Star นะแล้วทรงแม่งเอ๊ะ ทรงก็แบบ อืมไม่รู้อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าผมจะผมว่ามันเหมือนไปมันท่ามันเหมือนไงท่ามันคล้ายๆกันไม่รู้ในใน All Star มันคล้ายๆกันเลย แต่มันแค่ จะบอกว่าติดไฟก็ มันก็มีนะ มันมีร่างที่แบบท่าท่าอย่างนี้แหละแต่ว่ามันไม่ติดไฟ แต่ยอมรับว่าตัวมันเก่งนะ ก็เป็นการ เออเรา สบไอเรื่องที่หนึ่งเดือนหนึ่ง secret นี่ก็ยังยังเป็นจริงอยู่นะ รอบแรกมันแค่ฟลุกเว้ย แต่ไอสองสามสี่เนี่ย ตั้งใจ เพราะว่ามันอยากให้เราทำไงไม่งั้นเขาไม่จะออกไม่งั้นตัวนี้มันจะออกมาได้ยังไง ตั้งแต่แรกใช่ไหมล่ะอืม ดำเนินไปต่อจนกว่าจะตัน ตัวจาก portal เราได้แค่ตัวเดียวสองตัวเองใช่ปะ เออสองตัวเองนะฮะ แล้วก็มีจาก shop อีกจาก จาก raid ที่เป็นแวมไพร์ก็ แล้วก็จากโลกสองอีกสามตัวอะไรเงี้ย เดือนละตัวก็ยังได้เลย แต่มันจะหายไปก่อนไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ คือว่าไม่น่าหายนะทุกคน อาจจะปรับให้มันฟาร์มโทเค็นง่ายขึ้นไม่ก็อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออ โอ้ย ตามเอ็ดแล้วไม่ได้เฮียเลยเลย ตอนนี้ก็ มาแล้วนะฮะมา พันสามเดี๋ยว convert ก่อน max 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 convert โอเค ซูม secret แตกอันแน่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง secret ไม่เกินจริง secret อ่าผมผมได้ secret ผมได้ The Programmer จากตู้นี้แหละ ตู้ที่สุ่มที่ใช้ ใช้เนี่ย Ancient Relic ในการสุ่มเนี่ยแหละมาขออนุญาตดูก่อนสามแปดไม่เอา อันนี้ อันนี้ไม่อันนี้มันอันนี้อยู่แล้วนี่วะไม่ โอเค อันนี้อย่าไปดูโอ้แม่งตองดีเลยด้วย เอ่อตัวไหนวะตัวนี้ ห้าเจ็ด เดี๋ยวดูตัว ในในเดี๋ยวไหนวะ หาไม่เจออ๋อนี่ตัวนี้ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ส่งแต่ละทีแม่งเสือกได้แต่ B เนี่ยเป็นเหี้ยอะไรกันไม่รู้ A บวกไม่มีปัญญาหรือยังไงวะ เออเครียดจริงๆโอเคของพวกนี้ก็มีประมาณนี้แหละผมตุนไว้สุ่ม สุ่มช่วงเสาร์อาทิตย์นะมันจะไอ้นี่ มันจะได้มีโอกาสมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบพวก Warlord พวก Requiem อะไรเงี้ยจะออกง่ายนะฮะ ง่ายด้วยง่ายเยอะแบบนี่เยอะ เราจะดูของอีโวก่อนเริ่ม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  คิดว่าน่าจะใช้ Snowflake อาจจะมีอาจจะอาจจะต้องใช้ เราดูก่อนนะฮะ ไหนวะ โอ้โทรศัพท์กู มา เมื่อกี้ผมดูไม่ทันเพราะว่าโทรศัพท์ผมจะพัง เดี๋ยวว่าเหี้ยหาไม่เจออีกเอ้ากูหาไม่เจอ ไม่เห็นจริงกันเนี่ย เอากูไม่เห็นจริงเนี่ยอ๋อนี่ไงไอ้สัสเฮ้ยไม่ใช่สเลอ เมื่อกี้หน้าจอไม่โหลด Dragon Sword โอเคเดี๋ยว เฮ้ย ยังไม่ทันกดเลยเลย อะไรนี้โอเค เฮ้ย ใช่เหรอวะ Demon หรือ Dragon อันนี้แต่ว่าดาบสีเขียวเหมือนกัน แต่ขาถูก เดี๋ยวเช็คใหม่ก่อน Dragon Sword มันคราฟถูกจังวะ คราฟเลยแหละ พอมีโบแล้วอ่ะอีโบเลยแล้วกันนะอืมหยอก นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ได้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย